เปิดผลโพลมติชนเดลินิวส์รอบ 2 คนหนุนพิธานั่งนายกก้าวไกลมาแรง เปิดผลโพลมติชนเดลินิวส์รอบ 2 คนหนุนพิธานั่งนายกก้าวไกลมาแรง เพื่อไทยตามมาอันดับ 2 คนโหวตแนะสวควรเลือกแคนดิเดตนายกจากพรรคที่ได้ที่นั่งสสมากที่สุด เมื่อวันที่ 29 เมษายน 66 ผู้สื่อข่าวรายงานผลการโหวตโพลการเมืองครั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของสองสื่อสารมวลชนชั้นนำระดับประเทศ มติชนเดลินิวส์โพลเลือกตั้ง 66 ครั้งที่ 2 ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 22-28 เมษายน 66 ผ่านช่องทางออนไลน์ กระจายไปทั่วทุกภูมิภาค ทุกระดับอายุ อาชีพ การศึกษา และรายได้ทั่วประเทศ รวมกลุ่มตัวอย่างทั้งสิ้น 78,583 โหวต ทั้งนี้เมื่อนำจำนวนการโหวตครั้งที่ 2 ดังกล่าว มาบวกรวมกับการโหวตรอบแรก ทำให้มียอดโหวตโพลเลือกตั้ง 66 ครั้งนี้มากถึง 162,659 โหวต ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเฉพาะการสำรวจโพลมติชนเดลินิวส์โพลเลือกตั้ง 66 ครั้งที่ 2 ผ่านช่องทางออนไลน์ ได้แก่เว็บไซต์ของสื่อเครือมติชน ประกอบด้วยมติชนข่าวสดประชาชาติธุรกิจ มติชนสุดสัปดาห์มติชนทีวี และของเดลินิวส์ที่เก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง 78,583 ราย พบข้อมูลดังนี้ คำถามหัวข้อที่ 1 ท่านจะเลือกผู้สมัครสสเขตจากพรรคการเมืองใดในการเลือกตั้ง 2566 พบว่าในกลุ่ม 10 อันดับแรกนั้น อันดับ 1 พรรคก้าวไกลร้อยละ 47.97 อันดับ 2 พรรคเพื่อไทยร้อยละ 35.78 อันดับ 3 พรรครวมไทยสร้างชาติร้อยละ 5.75 อันดับ 4 พรรคพลังประชารัฐร้อยละ 2.69 อันดับ 5 พรรคชาติพัฒนากล้าร้อยละ 1.56 อันดับ 6 ยังไม่ตัดสินใจร้อยละ 1.33 อันดับ 7 พรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ 1.18 อันดับ 8 พรรคไทยสร้างไทยร้อยละ 1.05 อันดับ 9 พรรคภูมิใจไทยร้อยละ 1.02 และอันดับ 10 ไม่เลือกสสเขตจากพรรคใดทั้งสิ้นร้อยละ 0.56 ทั้งนี้พรรคชาติไทยพัฒนาผลโหวตรอบ 2 ออกมาร้อยละ 0.26 ส่วนพรรคเสรีรวมไทยอยู่ที่ร้อยละ 0.51 ต่อด้วยหัวข้อคำถามที่ 2 ท่านจะเลือกสสปาร์ตี้ลิสต์หรือสสบัญชีรายชื่อพรรคใดในการเลือกตั้ง 2566 พบว่าในกลุ่ม 10 อันดับแรกประกอบด้วยอันดับ 1 พรรคก้าวไกลร้อยละ 50.29 อันดับ 2 พรรคเพื่อไทยร้อยละ 33.65 อันดับ 3 พรรครวมไทยสร้างชาติร้อยละ 6.05 อันดับ 4 พรรคพลังประชารัฐร้อยละ 2.46 อันดับ 5 พรรคชาติพัฒนากล้าร้อยละ 1.60 อันดับ 6 พรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ 1.05 อันดับ 7 พรรคเสรีรวมไทยร้อยละ 1.01 อันดับ 8 พรรคไทยสร้างไทยร้อยละ 1.01 อันดับ 9 ยังไม่ตัดสินใจร้อยละ 0.96 และอันดับ 10 พรรคภูมิใจไทยร้อยละ 0.70 สำหรับพรรคชาติไทยพัฒนาผลอยู่ที่ร้อยละ 0.26 หัวข้อคำถามที่ 3 ท่านจะสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้ง 2566 พบว่าในกลุ่ม 10 อันดับแรกประกอบด้วยอันดับ 1 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ร้อยละ 49.17 จากพรรคก้าวไกล อันดับ 2 นางสาวแพทองธารชินวัตรร้อยละ 19.59 พรรคเพื่อไทย อันดับ 3 นายเศรษฐาทวีสินร้อยละ 15.54 พรรคเพื่อไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร้อยละ 6.52 พรรครวมไทยสร้างชาติ อันดับ 5 พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณร้อยละ 2.35 พรรคพลังประชารัฐ อันดับ 6 นายกรจาติกวณิชร้อยละ 1.74 พรรคชาติพัฒนากล้า อันดับ 7 ยังไม่ตัดสินใจร้อยละ 1.18 อันดับ 8 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ร้อยละ 1.04 พรรคไทยสร้างไทย อันดับ 9 พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทร้อยละ 0.84 พรรคเสรีรวมไทย และอันดับ 10 นายอนุทินชาญวีรกูลร้อยละ 0.64 พรรคภูมิใจไทย ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าผลโหวตรอบ 2 หัวข้อที่ 3 ท่านจะสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้ง 2566 ในส่วนของแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยนั้น เมื่อนำเอาคะแนนของนางสาวแพทองธารบวกกับนายเศรษฐารวมกันจะอยู่ที่ร้อยละ 35.13 ขณะที่ในการโหวตโพลรอบแรกนั้น พบว่านายพิธาผลโหวตรอบแรกติดอันดับ 1 เช่นกัน ด้วยคะแนนโพลร้อยละ 29.42 ตามด้วยโพลรอบ 2 ปรับสูงขึ้นเป็นร้อยละ 49.17 ส่วนนางสาวแพทองธารและนายเศรษฐาคะแนนโหวตทั้งสองรอบใกล้เคียงกันมาก ด้านพลเอกประยุทธ์รอบแรกได้ร้อยละ 13.72 และรอบ 2 ลดลงมาอยู่ที่ระดับร้อยละ 6.52 หัวข้อคำถามที่ 4 ท่านเห็นว่าสมาชิกวุฒิสภาหรือสวควรโหวตเลือกแคนดิเดตนายกจากพรรคที่ได้สสมากที่สุดหรือไม่ ได้ผลลัพธ์ดังนี้ ควรเลือกแคนดิเดตนายกจากพรรคที่ได้ที่นั่งสสมากที่สุดร้อยละ 82.54 และเลือกจากพรรคการเมืองใดก็ได้ร้อยละ 17.46 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มตัวอย่างผู้ร่วมโหวตออนไลน์ มติชนเดลินิวส์โพลเลือกตั้ง 66 ครั้งที่ 2 78,583 ราย แยกเป็นกลุ่มช่วงอายุ 42-57 ปี หรือ Gen X ร่วมโหวตมากที่สุดอันดับ 1 คือร้อยละ 31.48 อันดับ 2 ช่วงอายุ 26-41 ปี หรือ Gen Y ร้อยละ 29.85 อันดับ 3 ช่วงอายุ 58-76 ปี หรือ Baby Boomer ร้อยละ 22.48 อันดับ 4 ช่วงอายุ 18-25 ปี หรือ Gen Z ร้อยละ 15.38 และอันดับ 5 ช่วงอายุ 77 ปีขึ้นไป หรือ Silent Gen ร้อยละ 0.81 ส่วน 10 จังหวัดแรกที่มียอดผู้ร่วมตอบโพลสูงสุดได้แก่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี เชียงใหม่ สมุทรปราการ ชลบุรี นครราชสีมา อุบลราชธานี ขอนแก่น เชียงราย นอกจากนั้นเพื่อให้การวิเคราะห์ผลโพลมติชนเดลินิวส์เลือกตั้ง 66 ทั้งรอบแรกและรอบที่ 2 ดังกล่าว มีความลึกและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น กองบก.ทั้งมติชนและเดลินิวส์ยังได้จับมือกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เข้ามาร่วมนำข้อมูลผลโพลไปวิเคราะห์เพิ่มเติมในแง่มุมทางวิชาการเพื่อเตรียมเผยแพร่สู่สาธารณะต่อไป ทั้งนี้การโหวตโพลมติชนเดลินิวส์เลือกตั้ง 66 เมื่อนำข้อมูลผลโพลทั้งสองรอบไปวิเคราะห์เจาะลึกในเชิงวิชาการเรียบร้อยแล้ว กองบก.สื่อเครือมติชนประกอบด้วย มติชนข่าวสด ประชาชาติธุรกิจ มติชนสุดสัปดาห์ มติชนทีวี และเครือเดลินิวส์ร่วมกับตัวแทนอาจารย์วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์จะร่วมกันจัดเวทีวิเคราะห์ผลโพลทั้งสองรอบ พร้อมกับไลฟ์สตรีมถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของสื่อทั้งสองเครือต่อไป ตั้งแต่เวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคม 2566